สวัสดีครับนะฮะจากร้าน เอ็น พี Shop นะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามารีวิว นะครับเป็นรถบังคับนะฮะ ของ ดับเบิลยู แอล Toy นะครับก็เป็นยี่ห้อมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นยี่ห้อชั้นนำนะครับสำหรับของเล่นที่ขายในไทยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในรุ่นของอ่า Storm Off-road นะครับ เป็นรถบังคับ Off-road นะครับ สี่คูณสี่ นะครับความเร็วสูงนะครับโดยทำความเร็วสูงสุดเนี่ยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขนาดสเกลหนึ่งต่อสิบสอง นะครับอ่าแล้วก็เป็นในชุดพร้อมเล่นเลย นะครับ อันนี้หน้ากล่องมันเป็นตัวนี้นะครับแต่ตัวภายในมันไม่ใช่นะฮะ ภายในนะครับกล่องจะเป็นของตัวนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับเป็น number หนึ่งสองสี่สองแปด บี นะครับหลักๆที่ร้านก็จะมีขายนะครับมีตัวนี้เขียว แดง น้ำเงินแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย ที่ร้านไม่มีนะครับเพราะดูจากทรงแล้วมันประหลาดนะครับมันไม่น่าเล่นก็เลยไม่เอามานะครับก็หลักๆมีอยู่สี่รุ่นนะครับ โอเคนะฮะมาแกะดูในกล่องนะครับ นะฮะอันนี้เป็นสินค้านำเข้าอย่างถูกต้องนะครับมีมอก รับรองนะครับ มีมอกรับรองนะฮะไม่ใช่ของหนีภาษีนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับหนึ่งชุด พร้อมตัวบล็อกหกเหลี่ยมสำหรับถอดล้อนะครับแล้วก็ไขควงหนึ่งตัว กล่องนี้ก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวรถนะครับ ขนาดหนึ่งต่อสิบสองก็ประมาณนี้นะครับ ดูจาก ฝ่ามือเอาก็ คันใหญ่ นะครับ อ่านะครับเป็นในทรงออฟโรดนะครับสิงห์ทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ไฟด้านหน้า นะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟท้ายนะครับ แล้วก็มีตัวรูปอ่า คนนั่งคนขับนะครับก็เพิ่มความสวยงาม โครงสร้างนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ก็เบาแล้วก็เหนียวแข็งแรง ครับระบบโช้คอัพนะครับเป็นโช้คอัพแบบปีเนียมนะครับทั้งหมดสี่ต้น ด้านหน้านะครับเป็นปีกนกนะครับ เป็นปีกนกโช้คอัพแบบนอนนะครับ นะฮะติดตั้งอยู่ภายใน ด้านหลังเป็นโช้คคู่นะครับพร้อม A-arm นะครับเป็นเพลาคานแข็งนะครับ ก็บิดตัวได้นะครับห้อยตัวได้ นะฮะ ตัวได้นะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษก็คือเป็นในรุ่นที่อัปเกรดตัวเฟืองท้ายเนี่ยทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นเหล็กแล้วนะฮะ ครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ด้วยเพลานะครับ เพลาก็เป็นเหล็กนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเสริมด้วยแผ่น ปีเนียม แล้วก็หมอนรองปีกนกเป็นปีเนียมเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ในการกระแทกต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็งานสวยอยู่นะครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ติดตั้งอยู่ด้านใน นะครับ ระบบเลี้ยวเป็น servo นะครับ แล้วก็กันน้ำด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ วิ่งลุยน้ำได้อะไรได้นะครับ แต่อย่าไปจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำพังแน่นอนนะครับ วิ่งลุยได้ประมาณนึง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุดก็คือจะมี รีโมทนะครับ วิทยุเนี่ยจะมีจอดิจิตอลแสดงผลการทำงานนะครับ อ่า แล้วก็ในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ มีแบตเตอรี่นะครับ กับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ มาให้ แบตนะครับ เป็นลิเธียมไลออนนะครับ ยังไม่ใช่ LiPo นะครับ เป็นลิเธียมไลออน เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ อันนี้ก็คือแบตชุด standard ที่ติดมากับ ในกล่องนะครับ และนี้ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่เสริมนะครับสำหรับซื้อแยกนะ ไม่ได้แถม สำหรับซื้อแยกที่คนที่ลูกค้าที่ต้องการที่จะอัปเกรดนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ของยี่ห้อ Y Scorpion นะครับ ก็ กำลังไฟ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เท่าของเดิมนะครับ แล้วก็ความจุที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เท่าของเดิมนะครับ แต่พิเศษกว่าตรงไหน พิเศษกว่าตรงนี้เป็นค่า C ยี่สิบห้า C นะครับ ซึ่งเป็นค่า C ที่เยอะกว่า แบตเตอรี่เดิม นะครับ มันจะทำให้รถเนี่ยแรงกว่าเดิม แล้วก็ น้ำหนักเบากว่านะครับ ก็การออกตัวก็จะดีกว่า นะครับสำหรับซื้อแยกก็ก็ละ สี่ร้อย บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบวิ่งให้ดูนะครับ รีโมทนะครับ ใช้ถ่านนะครับ สี่ก้อนนะฮะ เป็นขนาด สอง เอ นะครับ หรือถ่านนาฬิกาทั่วไป นะครับ ก็ใช้เป็นอัลคาไลน์ก็ได้ครับ มันก็จะ ใช้งานได้ นานหน่อย ครับก็แกะตัวล็อกแบตออกนะครับก็เอาแบตเตอรี่นะครับใส่เข้าไปในช่องสล็อตตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวล็อกแบตเข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิม ด้านท้องใต้ท้องมีสวิตช์นะครับเปิดไว้ที่ on นะครับจะมีเสียงแล้วก็เป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟสีแดงแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับจากนั้นเปิดสวิตช์นะครับ นะครับก็พร้อมที่จะทำงานนะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะฮะ ครับมีการแสดงผลการทำงานนะครับมีค่าแบตเตอรี่มี สัญญาณนะครับ แล้วก็แสดงเปอร์เซ็นต์นะครับในการเลี้ยวต่างๆแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการใช้ความเร็วนะครับในการเร่งนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับ ตัวรีโมทก็สามารถที่จะปรับ ได้นะครับ ปรับเป็นดิจิตอลเลยนะครับว่ากินซ้ายกินขวาประมาณเนี้ยนะครับสังเกตดูที่ล้อหน้านะครับ เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ นะครับและการเลี้ยวก็เป็น servo นะครับเลี้ยวได้ตามมือนะครับ นะครับ ก็ทำให้การเล่นนุ่มนวลนะครับ เร่งนะครับได้ตามมือนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทดสอบวิ่งดู นะครับ โอเค นะครับ ก็ เป็นไงฮะ ก็เร็วพอใช้ได้นะครับ ก็สมราคาอยู่นะครับผม ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวลงเป็นตัวเลขไว้ให้ดูดีกว่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะฮะ